โล โล ประกาศ มื้อนี้ดิฉันก็ได้รับมอบหมายจากผู้ใหญ่บ้านคือเก่าแล้วเนาะจ้าเนาะ ให้มาประกาศ ก็เนื่องด้วยว่ามันใกล้เทศกาลสงกรานต์เข้ามาแล้ว ปีนี้บ้านเฮาก็สิมีผ้าป่ามาจากกรุงเทพฯเนาะจ้าพี่น้อง ก็สิมีการสาดน้ำปะแป้ง ก็ให้ระมัดระวังกันแหน่เด้อ สาดน้ำก็ให้สาดค่อยๆแหน่เด้อลูกหลานเอ้ย ยามเพิ่นขี่รถมาก็อย่าสาดแฮงหลาย รถเพิ่นสิล้ม ก็เล่นกันให้มันม่วนๆเด้อจ้าเด้อ ยามมื้อแลงก็สิมีหมอลำเด้อ ก็ขอร้องลูกหลานเนาะ เต้นหน้าฮ้านก็ให้มันม่วนๆ เล่นม่วนๆกันเด้อ อย่าสิเหยียบตีนกัน อย่าสิให้ได้ยินข่าวเด้ ว่าไล่ตีกันเด้อพี่น้องเด้อ เล่นให้มันม่วนๆ ก็ขอฝากอีกเรื่องหนึ่งเด้อจ้าเด้อ เป็นประเด็นใหญ่เลยล่ะที่พบพ้อกันมาทุกเทศกาลเลยจ้า บ่ว่าแต่สิเป็นปีใหม่ สงกรานต์เนาะจ้าเนาะ ก็คือร้องเพลงก็ให้มันถืกคีย์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ซ้อมไว้ ซ้อมไว้ อุ้ย ให้โอกาสซ้อมมาตั้งแต่ปีใหม่พุ้นเด้อพี่น้องเด้อ จนว่าฮอดสงกรานต์แล้ว อย่าสิได้ยินเด้อ อย่าสิให้ได้ยินร้องเพลงผิดคีย์นั่นน่ะ
ม่วนกันอีกละ
อย่าสิได้ยินร้องเพลงเสียงเพี้ยนเด้อพี่น้องเด้อ ร้องให้มันถืกคีย์แหน่ เดี๋ยวมันสิถืกก้อนหินเขา มันสิยากนำผู้ใหญ่บ้านอีกคือเก่านะคะเนาะ ฝากไว้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ